ภูมิทัศน์ทางวัฒนธรรมได้รับการยอมรับจากคณะกรรมการมรดกโลกในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบห้า ในระหว่างการประชุมคณะกรรมการมรดกโลกครั้งที่ สิบหก ซานตาเฟ่ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ วัดพูเป็นหนึ่งในภูมิทัศน์ทางวัฒนธรรมที่สำคัญที่สุดในเอเชีย
อันนี้เขาก็น่าสิมีการปรับปรุงอย่าให้มันล่มเนาะ
เขา
แม่นบ่
ตามเบิ่งก็น่าจะแบบใช้ค้ำไว้จั่งซี้นะ
อ๋อค้ำไว้
เมืองจำปาสักตั้งอยู่ทางตอนใต้ของสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาว ห่างจากเวียงจันทน์อยู่ ห้าร้อย กิโลเมตร